วันนี้นะครับผมเอาโน้ตบุ๊กของแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ อีกหนึ่งตัวมารีวิวให้ดูกันนะครับซึ่งแบรนด์นี้นะครับเอาตรงนะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบ่งชนชั้นพอสมควรนะครับรุ่นล่างๆที่มันไม่ใช่แบบตัวบนเนี่ยจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมรีวิวไปหลายๆเทปแล้วนะครับหลายๆคอมเมนต์ก็บอกเช่นเดียวกันนะครับกับสเปคกับราคาแล้วก็งานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่คุ้มนะครับแต่ว่าตัวบนๆของ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยบอกได้เลยว่าเขาก็สุดจริงนะครับอย่างตัวที่ผมเอามาในวันนี้นะครับคือ Raider จี อี หกสิบเจ็ด HX นะครับกับค่าตัวแสนกว่าบาทนะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กที่บอกได้เลยนะครับว่าเขาเน้นเรื่องความสุดมากกว่าความคุ้มค่าอีกเช่นเดิมนะครับแต่ว่าในเรื่องงานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้จะรู้สึกว่าดีกว่ากลุ่ม mid range แล้วกลุ่ม entry ของเขามากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณลองไปดูนะครับโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ เนี่ยถ้าตัวตระกูล Raider เนี่ย body อะไรต่างๆเนี่ยมันดีกว่าตัวอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับคือดีกว่ากันจนเรียกได้ว่าแทบจะเป็นคนละยี่ห้อเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับอันนี้งานประกอบอะไรต่างๆมันแน่นกว่ากันเยอะนะครับฝาพงฝาพับอะไรต่างๆก็แน่นกว่ากันเยอะเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันเลยนะครับสำหรับ Raider จี อี หกสิบเจ็ด HX ตัวนี้ครับอย่างแรกฮะตัว body เนี่ยอลูมิเนียมนะครับฝาหลังก็ดูดีสวยงามนะครับน้ำหนักฝาพับก็จัดว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยมันก็ดูออกมาเกมเมอร์นะเป็นโน้ตบุ๊กที่พื้นฐานสีเทาๆเอาไปทำงานได้ไม่ได้ดูฉูดฉาดเกินไปนะครับแต่ว่ามันยังมีความเป็นเกมเมอร์ด้วยความที่โลโก้ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นตระกูลไหนถ้ามันมีไอ้โลโก้มังกรอย่างเงี้ยมันก็ดูเกมเมอร์จ๋าไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าตัวมังกรเป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างจะซิ่งไงและต่อมานะครับก็จะเห็นว่ามีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ที่เป็น text ตัวใหม่ตรงเนี้ยก็ดูเกมเมอร์เช่นเดียวกันด้านล่างนะครับ body มันก็มีการทำทรงมาคล้ายๆแบบเหมือนแบบตัดลายเพชร diamond cut อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยดูดุดันขึ้นไปอีกนะครับอ่ะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับเรื่องดีไซน์ผมว่าตัวนี้มันดู futuristic ดีนะครับให้ feeling ความเป็นแบบเออคล้ายๆแบบ cyberpunk อะไรนิดหน่อยนะครับบวกกับธีมสีที่เขาให้มาด้านหน้าที่มันเป็น อาร์ จี บี ตรงแผงตรงนี้ครับตัวบนบน เอ็ม เอส ไอ นะครับเขาจะให้ไอ้แผงด้านหน้าตรงนี้ที่เป็น อาร์ จี บี Mystic Light ของเขานะครับซึ่งมันก็ดูสวยนะมันทำให้โน้ตบุ๊กดูแพงขึ้นนะครับยิ่งคุณยกไปไหนเนี่ยใครก็จะรู้นะครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่ใช่ราคาถูกนะครับเพราะไอ้ อาร์ จี บี ตรงนี้ที่มันออกมาดูนวลตาจริงๆน้ำหนักตัวเครื่องถือว่าทำได้โอเคนะครับกับสเปคแล้วก็งานประกอบงานประกอบเนี่ยแน่นหนาดูดีนะครับแต่ว่าเครื่องไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ สองจุดสี่ กิโลกรัมหรือว่า สองจุดสามแปด กิโลนะครับอันนี้พกตัวเครื่องได้สบายๆนะครับถือมือเดียวก็ยังพอไหวนะครับแต่ถ้าผมแนะนำนะจับด้านหลังอย่างเงี้ยมันเหมือนมีแง่งให้คุณเอามือจับมันก็จะรู้สึกว่าเข้ามือดีนะครับสะบัดก็ไม่หลุดนะครับเพราะว่าอันนี้มันแสนกว่าบาทเนี่ยผมก็เลยกำแน่นสักหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้หลุดง่ายๆแต่ถ้าคุณไม่ระวังมันก็จะลื่นหลุดมือได้เหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วพกพาไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ Raptor นะครับ ตัวนี้สเปคมันก็ พอตัวนะครับทำให้ Raptor ก็ต้องพอตัวเช่นกันนะครับ สามร้อย สามสิบ วัตต์นะครับ โคตรใหญ่นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ที่หนักประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับ หนักพอสมควรนะครับ บวกกับ สองจุดสี่ ของตัวเครื่องแล้วเนี่ย ก็คิดแล้วกันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ มันเกิน สาม กิโลก็อาจจะพกพายากสักหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวเครื่องนะครับ ผมถือว่าไม่ได้หนักมากด้วยแบตเตอรี่ที่เขาให้มาถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์ hour นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดแล้วนะครับในมาตรฐานของโน้ตบุ๊ก เพราะอะไรนะครับ สูงกว่านี้ได้ไหมโน้ตบุ๊กใหญ่ขนาดนี้เลย เอาแบต ห้าร้อย วัตต์ hour ได้ไหม ได้นะครับ แต่ประเด็นคือคุณเอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้ไง ถ้าคุณจะพกขึ้นเครื่องบินนะครับ มาตรฐานสูงสุดก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์ hour อย่างเช่นที่ตัวนี้ให้มาครับ ส่วนตัวจอนะครับ อันนี้พับได้สูงสุดประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ยังคงพอชันเข่าเล่นได้เนาะ แต่ว่าโน้ตบุ๊กสเปคแรงขนาดนี้มันก็ปล่อยความร้อนออกมาเยอะ ก็อาจจะเล่นบนตักไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันอาจจะร้อน สอง ลูกของคุณนะครับ ก็แนะนำว่ายังคงต้องวางไว้บนโต๊ะแหละ แต่ว่าในการพับจอนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ น้ำหนักก็โอเคนะ เพียงแค่มันอาจจะมีแบบยวบๆนิดนึงเวลาคุณปรับเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้แน่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาเล่นในรถก็ไม่มีปัญหาในกรณีที่คุณต้องใช้จริงๆ เพราะมันไม่ได้ยวบถึงขั้นที่แบบว่าจอมันพับไปพับมาอะไรแต่อย่างใดนะครับตัวสเปคของจอตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันก็สุดนะ ขนาดจอเป็น สิบห้าจุดหก มาตรฐานนะครับ อันนี้ยังเป็นสเกล สิบหกต่อเก้า นะ น่าเสียดาย ส่วนตัวผมผมชอบ สิบหกต่อสิบ มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่า สิบหกต่อสิบ เนี่ยมันจะเต็มลงมาถึงด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วมันมี Screen Real Estate ในการทำงานได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น traditional เป็นอะไรที่ดู conservative ดูดั้งเดิมนะครับ แล้วแต่คนชอบเพียงแค่ผมบอกว่าผมชอบ สิบหกต่อสิบ มากกว่า ยิ่งยุคปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันควรจะเป็น สิบหกต่อสิบ ได้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่าดูซีรีส์ดูอะไรไม่มีขอบดำบนล่าง แล้วแต่จะคิดกันนะครับ อันนี้คอมเมนต์ผมเฉยๆนะ แต่ว่าสเปคจอเนี่ยเทพนะครับ ตัวนี้ OLED นะฮะ เป็นจอ gaming ที่เป็น OLED นะครับ ปกติแล้วพวกจอ OLED เนี่ยมันจะอยู่กับโน้ตบุ๊กทำงานหรืออะไรอย่างนี้ต้องการสีสันที่สดใสนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น OLED ใน gaming นะครับ ข้อดีของ OLED คืออะไรนะครับ Contrast จัดมากนะครับ สีดำคือดำจริงๆ เพราะว่าเม็ดพิกเซลนั้นจะปิดไปเลยนะครับทำให้มันไม่ได้เทาๆเหมือนพวก แอล ซี ดี อ่ะ อันเนี้ยดำคือดำ เวลาเล่นเกมเข้ารายละเอียดที่มืดอะไรต่างๆนานาเนี่ย ตัวนี้จะเห็นรายละเอียดได้ดีกว่า และคุณภาพของภาพเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ ตัวนี้ resolution เป็น ทู เค นะครับ แล้วก็ OLED ของเขาหลายๆคนจะคิดว่าเอ่อ refresh rate มันคงแบบกระจอกกระจอกมั้ง เพราะว่า OLED ไม่ได้จอสำหรับ gaming ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น OLED ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลื่นด้วยภาพสวยด้วยนะครับ รองรับมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปทำงานได้ด้วยนะครับ เกรดโปรนะครับ แล้วก็ความสว่างนะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ หกร้อย เพราะฉะนั้นแล้วความสว่าง boost ได้ถึง หกร้อย nit นะครับ แปลว่าคุณทำงานกลางแจ้งตรงไหนก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ กับจอเทพระดับนี้นะครับ แต่ว่า จอ OLED เนี่ยครับมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยโอเคข้อดีมันที่ว่าไปเมื่อกี้ แต่ข้อเสียก็คือในเรื่องของปัญหาการ burn in นะครับ burn in คืออะไร เวลาคุณใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ย taskbar อะไรต่างๆ มันจะค้างตลอดเวลานะครับทำให้แบบถ้ามันค้างไปนานจริงใช้งานไป สองถึงสาม ปีเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่ามันก็จะค้างอยู่ตรงนั้นตลอดไปนะครับ ปิดจอเปลี่ยนภาพก็ไม่หายนะครับ อันนี้เป็นปัญหาของ OLED นะครับ แต่ว่าจอ OLED สมัยใหม่เขาพยายามแก้ปัญหานี้มาแล้วนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นปัญหาเทคโนโลยีนะครับ จะแก้แค่ไหนถ้าคุณใช้นานๆ ก็อาจจะยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่ เพราะฉะนั้นต้องลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ว่าข้อดีมันคุ้มกับข้อเสียหรือเปล่าสำหรับคุณนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมไม่สนใจหรอกเพราะว่าอย่างแรกประกันมันก็มีนะครับ ถ้าพังช่วงแรกก็ไปเคลมเอานะครับ แต่มันไม่พังอยู่แล้วนะครับ แต่ผ่านไป สองถึงสาม ปีผมก็คงจะเบื่อเครื่องนี้แล้วแหละ มันก็พังก็ช่างมันแล้วกันตอนนั้น ส่วนเว็บแคมด้านบนของตัวจอนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ลองภาพให้ดูนะ แต่ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่าเป็นเว็บแคมที่คุณไม่ต้องซื้อแยกก็ได้ครับ ตัวนี้เป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ความคมชัดและต่างๆ ดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปอยู่หลายขุมนะครับ ตัวนี้มันคมเลยนะครับ มันไม่ได้ฟุ้งเหมือนในพวกโน้ตบุ๊กที่ถ่ายออกมาแล้วหน้าเป็นแบบตูดเด็กอะไรอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้จัดว่าคมชัดเอาไปทำ conference เขาก็คิดว่าคุณซื้อเว็บแคมแยกนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าเอากล้อง mirrorless มาทำเป็น stream เว็บแคมอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะสู้พวกเว็บแคมที่เป็นคุณภาพสูงจริง ๆ ไม่ได้ แต่ถ้าเทียบเว็บแคมราคาแบบ สองพัน บาทเนี่ย ตัวนี้อาจจะใกล้เคียง ลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัวแผงตรงนี้ครับ มันก็ดูสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตามโน้ตบุ๊กราคาแบบหลักแสนนะครับ ก็คืองานประกอบอะไรต่างๆ มันดีกดแล้วไม่มียวบอะไรเลยนะครับ ไม่เหมือนพวก MSI ตัวข้างล่างที่บางทีงานประกอบผมจะติบ่อย แต่ตัวนี้ไม่มีที่ตินะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวบนไง เวลาจับอะไรต่างๆ ก็รู้ว่ามันเป็นตัวบนนะครับ ตามราคาของเขานะครับ layout ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณกึ่งกลางพอดี ซึ่งเป็น layout ที่ผมว่าเหมาะสมสำหรับ gaming โน้ตบุ๊กนะครับ บางคนชอบให้มี number pad แต่ว่าส่วนตัวผมถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ผมไม่ชอบให้มี เพราะว่าถ้ามีเนี่ยไอตัว layout ฝั่งเนี้ยฝั่งหลักเนี่ยมันจะชิดซ้ายมาเพราะว่ามี number pad เบียดขวาอยู่นะครับไอตัวเนี้ยคือเวลาใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ขนาดของปุ่มก็ใหญ่นะครับทำให้เวลาเล่นเกมหรือว่าพิมพ์งานทั่วๆไปเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ แต่ก็จะมีข้อติอยู่ตรงที่ไอ้ปุ่มตัวหนอนหรือปุ่มเปลี่ยนภาษาที่ผมใช้บ่อยๆหรือหลายๆคนอาจจะใช้เนี่ยก็ขนาดมันจะเล็กลงมานะครับ ถ้าคุณเอื้อมนิ้วก้อยเนี่ยไปกดเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสพลาดได้บ้างนะครับในช่วงแรกๆ แต่ว่าถ้าสักพักก็อาจจะชินมั้ง หรือถ้าคุณเปลี่ยนเป็น alternate shift หรืออะไรต่างๆนานาก็คงจะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้บอกเฉยๆนะครับสำหรับเมืองนอกคงไม่ได้คิดกันว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้คีย์นี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนไทยก็อาจจะต้องคิดกันสักหน่อยนะครับ ปุ่ม power อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เรียบร้อย อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ ไม่ได้มีการ disable จากโรงงานมาให้นะครับ ก็ถ้าคุณไป backspace เนี่ย เอื้อมเลย backspace นิดนึง bye bye ลาก่อยนะครับ แต่ก็อาจจะต้องไป disable เอาเองนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจกับปุ่ม power ตรงนี้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ที่เขาเอาปุ่ม power ยัดมาในแผงคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันก็คือหนักกว่านะครับ ไม่ครับตัวนี้หนักพอกันนะครับ อาจจะหนักกว่ากันนิดนึงแต่ว่าถ้าพลาดไปยังไงมันก็ลงมาอยู่ดีอะครับและจอดับด้วย เพราะฉะนั้นแล้วต้องไป config เอาเองนะครับตัวนี้ ส่วนเรื่อง feeling การใช้งานอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับ เพราะว่า tactile response มีนะครับ stroke ไม่ได้ลึกมากแต่ว่า tactile response หรือว่าการดีดกับกดแล้วฟินตัวนี้มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพิมพ์งานดีเล่นเกมดีนะครับ ถ้าคุณชอบ stroke ลึกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามัน bottoms out ค่อนข้างเร็ว เวลาคุณกระแทกคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะเมื่อยปลายนิ้วนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ลงน้ำหนักมาก เป็นคนที่น้ำหนักประมาณแบบมนุษย์อ่ะไม่ใช่คิงคองนะครับ ก็จะรู้สึกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ค่อนข้างดีแต่ว่าติดไปทางโทนตื้นเล็กน้อยนะครับ ส่วนการเล่นเกมนะครับก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ เพราะว่าเนี่ย control กับ shift ขนาดมันใหญ่พอกันเลยนะครับทำให้นิ้วก้อยเนี่ย เอื้อมมาโดน control เนี่ยยังไงมันก็โดนแน่นอนนะครับไม่พลาดนะครับ แล้วก็ปุ่ม เอฟ เอ็น ฝั่งขวานะครับ อันนี้การจัดฟังก์ชันก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าใช้มือเดียวเร่งแสงหรี่แสงของจอได้นะครับ แล้วก็เร่งเสียงหรี่เสียงก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แหละ เอ็ม เอส ไอ ตัวท็อปเขาก็จะให้มาแบบนี้นะครับ ในขณะที่ตัวล่างบางทีผมเคยรีวิวไปไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่เร่งแสงหรี่แสงหรือว่าเร่งเสียงหรี่เสียงไงผมไม่รู้ว่าทำไมทั้งๆที่มันเป็นการ config ในเฟิร์มแวร์เล็กๆน้อยๆเท่านั้น แทนที่เขาจะให้มานี่แหละ แตกต่างตัวบนกับตัวล่างก็คือเอาของดีๆ มายัดไว้กับตัวบนทั้งๆที่ตัวล่างมันก็ใช้ต้นทุนเท่ากันนะและตรงกลางจอนะครับ ถ้าคุณกด เอฟ เอ็น กับ เอฟ หก เนี่ย นี่เลย มันจะมีไอตัวเป้าเล็งจำลองโผล่ขึ้นมานะครับโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ หลาย ๆ ตัวแล้วก็จอ เอ็ม เอส ไอ หลาย ๆ ตัวเนี่ยเน้นขี้โกงนะครับอันเนี้ยเวลาคุณไปเล่นเกมแล้วมันไม่มีเป้าเล็งในเกมให้มานะครับ ไม่เป็นไร เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ลองไป calibrate ไปยิงเข้ากำแพงแล้วกันดูว่ามันตรงไหมนะครับ ถ้ามันตรงก็พูดง่ายๆว่าคุณโกงเลยนั่นแหละครับ เวลาใช้ e-sport tournament อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณนั่งเล่นอยู่บ้านใครจะรู้อะส่วนไฟ อาร์ จี บี ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ อันนี้ปรับแยกได้รายละเอียดโอเคเลยตัวนี้ทั้งในส่วนของบริเวณด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ keycap นะครับที่ดูฟุ้งฟิ้งนะครับ แต่ว่าก็มีข้อติอยู่นะครับ ก็คือถ้าคุณเอามือมาป้องๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าความสว่างของมันเนี่ยฟอนต์อังกฤษที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะชัดกับฟอนต์ไทยด้านข้างอยู่พอสมควรนะครับทำให้ฟอนต์ไทยเนี่ยมันดูแบบเออออกมาแค่ครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยไฮโซเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ว่าไม่ได้เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันก็ออกแบบมาให้มีฟอนต์อังกฤษเป็นหลักนะครับเพียงแค่คนไทยไงดันไปใช้ภาษาไทยด้านข้างก็ผิดเองนะครับเพราะว่าไฟมันส่องมาตรงกลางอะ touchpad นะครับขนาดก็ไม่ได้ใหญ่นะครับเลย space bar มาเล็กน้อยนะครับแต่ตำแหน่งมันก็โอเคมันเอียงซ้ายนิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้อยู่ตรงกลางซะทีเดียวแต่ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับตรงนี้เวลาคุณวางมือขวาเงี้ยมันจะอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมพอดีเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ texture ต่างๆมันเป็นกระจกนะก็เลยทำให้มือแห้งมือมีเหงื่อสามารถใช้งานได้ด้วย แต่การกดเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะยังต้องใช้ สอง นิ้วอยู่เพราะว่าถ้าคุณลากเกินครึ่งเนี่ยมันกดไม่ลงมันกดได้แค่ครึ่งล่างเท่านั้นนะครับอันนี้ผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าบางคนอาจจะชอบเพราะว่าเขาชอบความแน่นตัวนี้มันจะแน่นจริงๆนะครับเพียงแค่อาจจะต้องชี้ลากโป้งกดเท่านั้น มาดูพอร์ต ไอ โอ กันต่อนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยครับมันจะมีช่อง ยู เอส บี Super Speed Type A นะครับแล้วก็ช่อง Type C เป็น Super Speed พร้อม Display Port นะครับอันนี้ Output Graphic ออกมาได้นะครับต่อจอได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นช่องหูฟัง combo ไมโครโฟนนะครับซึ่งเป็นแจ็คสีทองนะครับทาง เอ็ม เอส ไอ เขาก็จะเน้นมานะครับว่าไอ้ช่อง Audio Out เนี่ยมันจะต้องเป็นคุณภาพเสียงที่ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับตามพวก เอ็ม เอส ไอ เป็นแบรนด์ใหม่ๆ gen ใหม่ๆของเขาเนี่ยเขาก็จะเน้น High Res ด้วยนะครับแปะอะไรต่างๆมาตัวนี้ไม่ได้แปะมานะแต่ผมคิดว่า ของ gen ที่แล้วเขาให้มาตัวนี้ก็คงจะเป็นมาตรฐานดีกว่ากันนิดนึงหรืออาจจะพอๆกันอาจจะไม่ได้แย่ลงนะครับเพราะว่าถ้าทำมาแล้วแย่ลงก็ไม่รู้จะทำมาทำไมนะครับอ่ะเอาเป็นว่าแบรนด์นี้นะครับเขาเน้นเรื่อง audio out ที่ดีอยู่แล้วนะครับมาหลายๆ gen ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้หมดนะครับอื่นๆนะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้จะเห็นว่ามันก็เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับคนที่อยู่บ้านนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ทำให้สายมันรกรุงรังออกด้านข้างนะครับพอไปอยู่ด้านหลังแบบนี้แล้วถ้าคุณเอา โน้ตบุ๊กวางโต๊ะโป๊ะเสียบจอต่ออะไรต่างๆ สายมันจะไม่เกะกะไงครับพูดง่ายๆโน้ตบุ๊กใหม่ๆหลายๆตัวก็เป็นแบบนี้ซึ่งผมก็ชอบโดยเฉพาะไอ้พวกเครื่องหนักๆที่ไม่ได้เน้นพกพาเท่าไหร่นะครับอันนี้นะฮะก็จะเห็นว่ามันมีช่อง ดี ซี in นะครับซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ช่องเสียบแล้วหน้าตาเหมือนกับ ยู เอส บี Type A ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเวลาคุณเอาไปตั้งบอกเฮ้ยเพื่อนชาร์จโน้ตบุ๊กให้หน่อยมันก็จะอยู่อยู่ไหนวะนี่มันช่อง ยู เอส บี จริงๆแล้วมันคือ ดี ซี in นะครับไม่แปลกนะครับไอ้พวกกำลังวัตต์เยอะๆเนี่ยหน้าตามันก็จะมาแบบนี้เพราะว่าไอ้พวกขาอะไรต่างๆมันอาจจะเยอะกว่าแล้วก็เรื่องความแน่นมันอาจจะดีกว่าเพียงแค่หน้าตาดูเหมือน ยู เอส บี เท่านั้นนะครับแล้วแต่คนจะคิดนะถัดมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ช่อง Thunderbolt นะครับอันนี้แยกกันมาอย่างชัดเจนนะครับตำแหน่งโอเคส่วนฝั่งขวานะครับก็จะประกอบไปด้วย ยู เอส บี Super Speed สอง ช่องนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นช่องอ่าน เอส ดี card ขนาดมาตรฐานครับสำหรับ ไอ โอ ของตัวนี้นะครับผมพูดได้ง่ายๆว่าขาดขาดเกินเกินนะครับขาดเกินคือยังไงหลายๆตัวให้มาดีเลยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แปด เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นจอคุณภาพสูง Output ได้นะครับ Thunderbolt มีมาให้นะครับพอร์ต แลน เป็น สองจุดห้า จี นะครับแรงกว่ามาตรฐานนะครับอันนี้ Notebook Gaming แน่นอนนะครับหลายคนต่อ แลน เล่นกันอยู่แล้วนะครับนี้เป็นชิป Killer อี สามพันหนึ่งร้อย ด้วยนะครับ Wi-Fi หก อี เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Network Connectivity ตัวนี้จัดว่าสุดนะครับ เอส ดี card เป็นขนาดมาตรฐานนะครับเอาไปทำงานได้ดีนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเกินหมดเลยดีหมดเลยนะครับและไอ้ส่วนที่ขาดเลยมันขาดตรงไหนนะครับผมลองเอาที่ชาร์จ ยู เอส บี พี ดี เนี่ยเสียบช่อง Type C ทุกช่อง ไม่ขึ้นสักช่องเลยนะครับ ในเว็บก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่ารองรับการชาร์จผ่าน ยู เอส บี Power Delivery นะครับ โอ้โห พี่ครับ นี่เครื่องพี่แสนกว่าบาทนะ ยี่ห้ออื่นเขาหรือว่ารุ่นอื่นๆเขานะครับ บางทีราคาถูกกว่านี้ครึ่งหนึ่งยังชาร์จ พี ดี ได้เลย ผมไม่เข้าใจทำไมพี่ไม่ให้มาครับ แบบนี้คือถ้าผมจะต้องพกออกไปข้างนอกแบบทำงานเล็กๆน้อยๆไม่ได้จะใช้พลังเต็มที่ของอะแดปเตอร์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ของเขาเนี่ย คือผมพก พี ดี ไม่ได้ ผมต้องพก สามร้อยสามสิบ วัตต์ไปอย่างเดียวเลยใช่ไหมอ่ะ ดูด้านล่างตัวเครื่องนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่ามันก็สวยนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กพวกรุ่นบนๆเนี่ยเขาก็จะเน้นรายละเอียดทุกส่วนนะครับ แม้กระทั่งด้านล่างก็เน้นเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยขารองฝั่งเนี้ยมันเป็นตัว M เหมือนแบบเป็นเล็บข่วนนะครับ มันเป็นทรงเดียวกับโลโก้ MSI Text ใหม่ของเขานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้บอกว่า MSI Raider GE นะครับ ดูสวยดีนะครับ พวกบริเวณนี้ก็เป็นขารองยางทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเอ่อมันก็อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ มีแค่ สอง จุดเนี้ยที่รู้สึกว่ามันจะโดนกับโต๊ะจริงๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ heat pipe ภายในเนี่ยคุณดูดิ มันลืมเลยเยอะมากนะครับ Cooler Boost เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเป็นเทคโนโลยีระบบระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กที่อยู่ในระดับ top ๆของตลาดแล้วนะครับ สามารถเอาสเปคแรงๆ อยู่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าทั้ง heat pipe ทั้งพัดลมอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับ เนี่ย นี่ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะ นี่แหละฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เอ็ม เอส ไอ เนี่ย cooler เขาโอเคจริงนะครับ แต่ว่าในส่วนของเสียงก็เช่นเดียวกัน มันดังนรกแตกมากทะลุหูฟังเข้ามา ส่วนลำโพงนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวว่าเสียงมันจะอุดอู้อะไรแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้เขามีโลโก้ Dynaudio มาด้วยนะครับลำโพงยี่ห้อ Dynaudio เนี่ย High End นะครับ มีตั้งแต่แบบหลักหมื่นไปจนแบบหลักล้านนะครับ แต่ว่า มันก็มีแต่โลโก้อะครับ นี่มันโน้ตบุ๊กอะคุณจะหวังอะไรนะ ส่วนใหญ่ลำโพงโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาเอาแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาแปะนะครับ แต่ก็ไม่มีตัวไหนที่ทำประสิทธิภาพได้ดีเหมาะสมกับชื่อแบรนด์สักตัวนะครับ รวมไปถึงตัวนี้ด้วยนะครับลำโพงเขาเขียนว่าเป็น Dual Wave นะครับ เสียงมันจะออกด้านข้างนี้นะครับ ซึ่งฟังแล้วมันก็ โอเคนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับค่าตัวแสนกว่าบาทของมันก็ยังไม่ได้โอเคครับ เพราะว่ายังไงลำโพงแยกราคาพันหนึ่งหรือว่า แปดร้อยเก้าสิบ ก็ยังดีกว่านี้อยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เสียงมันออกมาความดังโอเค แต่ว่ามันไม่ได้แยกย่านอะไรนะครับ สูงกลางต่ำมันออกมาเป็นก้อนๆเดียวกันหมดนะครับ เอาเป็นว่าโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ เนี่ยมันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะ กับชื่อ Dynaudio ของเขาที่เคลมมา แต่สุดท้ายนะครับ ทั้งเรื่องลำโพง touchpad คีย์บอร์ดและจอเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณดูรีวิว แล้วคุณก็ได้แต่ฟังความคิดเห็นผมไง ซึ่งความคิดเห็นคือความคิดเห็นนะครับ มันอาจจะไม่ใช่fact หรือว่าเป็นความจริงสำหรับใครหลายคนก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วที่ผมบอกว่าคีย์บอร์ด feel ดีอะไรอย่างเงี้ยเสียงลำโพงไม่ได้โดนใจนี่คุณอาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้นะครับ ควรจะไปลองตัวจริงนะครับ ราคาแสนกว่าบาทอย่าซื้อทั้งเน็ตเลย ทีนี้เรามาส่องสเปคกันนะครับ ว่าชื่อรุ่น HX ลงท้ายนี่มันคืออะไรนะครับ คือนี่นะฮะ CPU Intel Core ไอ เก้า หนึ่ง สองเก้าศูนย์ HX นะครับ ไม่ใช่ H ธรรมดา โน้ตบุ๊กปกติที่เป็น หนึ่งสองเก้าศูนย์นี่มันจะเป็น H เฉยๆนะครับตัวนี้ HX มีอะไรพิเศษเข้ามานะครับ ก็คือมี Performance Core เพิ่มเติมเข้ามา สอง อันนะครับ นั่นแปลว่า rate มันก็จะใกล้เคียง Desktop มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องการใช้งานอะไรต่างๆนะครับ แน่นอนนะครับว่ามี Performance Core เพิ่มเติมเข้ามา การเล่นเกมต้องดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ที ดี พี ก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะตัวนี้ ที ดี พี ที่ ห้าสิบห้า วัตต์ ในขณะที่ตัว H ธรรมดาที่ สี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ก็จะร้อนขึ้นมาสักหน่อยนะครับ แล้วก็กินไฟเพิ่มขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวหรอก ผมว่า Cooler Boost ของมันเอาไหว แล้วก็อะแดปเตอร์อันเท่าช้างของมันเนี่ยก็คงจะไหวสบายๆนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าประสิทธิภาพที่แรงขึ้นแลกมากับความร้อนและการบริโภคพลังงานนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไอชิปกราฟิกของตัวมันเนี่ยครับถ้ามันเป็นตัว H ธรรมดาคุณก็อาจจะได้ Iris Xe มานะครับแต่ตัวนี้มันเป็น ยู เอช ดี นะครับ มันไม่ได้ซิ่งแบบ Iris Xe นะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาว่าไอ้พวกนี้มันมากับโน้ตบุ๊ก gaming นะครับทำให้คุณก็คงจะไปใช้ไอ้การ์ดจอแยกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูในเรื่อง Memory กันก่อนนะฮะ Memory ตัวนี้นะครับก็เป็น RAM ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิกนะครับสองแถวนะครับ ก็ให้มาเป็น สามสิบสอง กิกที่ bus สี่พันแปดร้อย นะครับ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานกับสเปคประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วนะครับตัดต่อวิดีโอก็ไหวนะครับ CPU แรง Memory เหลือนะครับ ทีนี้มาดูการ์ดจอนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ อันนี้ก็ RAM แปด กิกผมว่ามันก็เหลือเฟือเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการใช้งานในการเล่นเกมแบบ ทู เค แบบนี้นะครับ ตัวนี้กำลังไฟที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันมีเทคโนโลยี Boost ของเขานะครับ ที่สามารถ combine ตัว CPU จี พี ยู Power Output ออกมาได้ที่ สองร้อยห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยด้วยนะ ทั้งเรื่องความร้อนแล้วก็การใช้งานโหลดอะไรนะขนาดนั้น แต่ว่า Maximum สูงสุดที่ สองร้อยห้า วัตต์นะครับ แต่ว่าถ้าจะ boost ระดับนี้นะครับ คุณก็เตรียมตัวทำใจฟังเสียงพัดลมมันไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมาลองผลทดสอบกันเลยนะครับ อันนี้เริ่มที่ สาม ดี Mark กันก่อนนะครับ Port Royal คือ Real Time Ray Tracing นะครับ Time Spy คือ ดี เอ็กซ์ สิบสอง Fire Strike คือ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับ ส่วนคะแนนตามความเยอะน้อยเนี่ยตัวที่มันเยอะก็จะเป็น Full HD นะครับรองมาก็เป็น ทู เค แล้วก็เป็น โฟร์ เค นะครับตรงนี้คุณสามารถเอาไปเทียบโน้ตบุ๊กตัวอื่นได้เลยนะครับ เพราะเป็น benchmark ที่เราทดสอบกับโน้ตบุ๊กทุกตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เสียงพัดลมกระหึ่มเช่นเดียวกันนะครับ Fire Strike สองหมื่นเจ็ดพัน นี่ก็แรงไม่ใช่เล่นนะครับ ถือว่าระดับท็อปๆของตลาดเช่นเดียวกันนะครับ แค่ระดับท็อปๆแต่อาจจะยังไม่ได้แรงที่สุดในกลุ่มของ budget ที่มันใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับมาทดสอบการเล่นเกมนะครับอันนี้ผมปรับสุดทุกเกมนะครับ แล้วก็การทดสอบผมจะทดสอบแค่ ทู เค นะครับ เพราะผมคิดว่ามันไหวอ่ะ แล้วคือสเปคแบบนี้จอแบบนี้จอ ทู เค คุณจะให้เล่น Full HD มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยมันออกมาหยาบๆหน่อยนะครับ ได้จอดีแล้วก็เล่นให้มันเหมาะสมกับจอนะครับ ปรับ ทู เค ไว้ Forza Horizon ห้า นะครับ เกมแรกปรับสุดได้เฉลี่ย เจ็ดสิบเก้า เฟรมนะครับ ต่อมา Far Cry หก นะครับ เอช ดี Texture เปิดด้วยนะครับ แปดสิบเก้า เฟรมเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ Assassin's Creed Valhalla เกมสุดท้ายปรับสุดทุกอย่าง หกสิบเก้า เฟรมนะครับ เอาเป็นว่าไม่ต้องสืบนะครับ เกมนี้ทุกเกมปรับ resolution สูงสุดของจอเป็น native แล้วก็ detail สูงสุดก็สามารถเล่นได้สบายๆ โดยที่ไม่มีกระตุกเลย ส่วน เอส เอส ดี นะครับ อันนี้ก็ให้มาหนึ่งเทนะครับ เป็น พี ซี ไอ Gen ใหม่แล้วนะครับ อย่างที่เห็นว่าค่า read ประมาณ หกพัน กว่า ค่า write ประมาณ ห้าพัน เกือบเกือบ ห้าพัน นะครับ โดยรวมก็โอเคนะครับ ไม่ต้องไปอัพอะไรเพิ่มเติมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดว่าไอ้ เอส เอส ดี ระดับนี้มันมีความจุที่พอสำหรับการใช้งานคุณหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับตัวผมนะ ถ้าเล่นเกมอะไรเฉยๆมันก็เพียงพอครับ แต่ถ้าคุณลงเกมละร้อยกิกเยอะๆ ก็อาจจะไม่พอก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนตัดต่อวิดีโอลง footage โฟร์ เค เนี่ยไม่พอแน่นอน สรุปนะครับสำหรับราคาแสนต้นๆของตัวนี้นะครับมันก็ให้ความสุดของมาจริงอะฮะทั้งในเรื่องของงานประกอบที่ดีจอที่ดีมากๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยเจอจอ gaming notebook ตัวไหนที่จัดเต็มขนาดนี้มาก่อนนะครับทั้งเรื่องสเปคทั้งเรื่องความเป็น OLED แล้วก็ refresh rate ที่สูงของมันนะครับ ปกติ OLED กับ refresh rate สูงนี่มันก็อาจจะไม่ได้มาด้วยกันสักเท่าไหร่ เพราะว่า OLED เขาไม่ทำตลาด gaming นะครับแต่ตัวนี้มันเอาทั้ง สอง อย่างมารวมกันนะครับทำให้เป็นจอ gaming ที่เสพประสบการณ์ เอช ดี อาร์ ได้อย่างแท้จริงนะครับ อาจจะยังไม่ใช่ เอช ดี อาร์ พันนะครับ โดยรวมแล้วมันก็ดีกว่า gaming เฉลี่ยมาตรฐานอยู่พอสมควรแล้วนะครับ ด้วย texture จอที่เป็นจอกระจกด้วยมันก็เลยแบบภาพดูคมขึ้นมาหน่อย panel ก็ดีสีก็ดีนะครับ เว็บแคมตัวนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับการเล่นเกม feeling การใช้งานตัวเครื่องก็จัดว่าทำได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าสเปคมันดี แต่ว่าพัดลมมันก็ดังไปสักหน่อยนะครับนี่ต้องบอกตรงลำโพงเสียงก็อาจจะยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ แต่คุณควรจะไปลองฟังเองนะครับ ข้อติมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือในเรื่องของ ไอ้พอร์ตการเชื่อมต่อ ไอ โอ เนี่ยขาดขาดกันเกินนะครับ ให้มาดีในบางช่องแต่ว่า ขาด ยู เอส บี พี ดี นะครับ เป็นอะไรที่ราคาแสนกว่าบาท อย่างน้อยควรจะให้มา จะใช้ไม่ใช้อันนี้อีกเรื่องนะครับ แต่ว่าควรจะให้มา แต่พี่แกเล่นไม่ให้มาเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อติที่ค่อนข้างจะ แบบทำให้ผมอาจจะไม่ซื้อตัวนี้เลยก็ได้ เพราะว่าบางทีเราต้องการใช้ พี ดี จริงๆ ยิ่งไอายุคใหม่ที่ทุกอย่างเป็น ยู เอส บี ซี แล้วเนี่ย จะชาร์จฉุกเฉินนี่พี่แกต้องไปหาที่ชาร์จของส่วนตัวมา และหน้าตาที่ชาร์จมันดันไม่เหมือน เอ็ม เอส ไอ ตัวอื่นอีก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่พกที่ชาร์จเนี่ยบอกเลยว่าลำบากนะครับ ใช้งานตัวนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ แบตเตอรี่ เก้าสิบเก้า วัตต์ hour มันเอาอยู่ไหมทั้งวัน คงไม่อยู่ครับ ถึงแม้คุณจะเปิดโหมดการ์ดจอสลับไฮบริดเป็น on CPU แล้วก็ตาม มันก็น่าจะได้ไม่เกิน สี่ห้า ชั่วโมงอยู่ดีนะครับ จากที่ผมลองใช้งานมา แต่ถ้าคุณคิดว่าแค่นั้นมันพอ มันก็พอนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ power profile ในการจัดการพัดลมของเขาผมไม่รู้เป็นอะไรนะ กด เอฟ เอ็น แล้วก็ปรับโปรไฟล์พัดลมด้วย เอฟ แปด เนี่ยบางทีเปลี่ยนบางทีไม่เปลี่ยนต้องเข้าซอฟต์แวร์ เอ็ม เอส ไอ Center ไปปรับนะครับ อันนี้เชื่อว่าเป็นปัญหาในเรื่องของเฟิร์มแวร์แต่เป็นอะไรที่ผมเจอผมก็ต้องเล่าให้คุณฟังนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่าจะเสถียรได้มากกว่านี้อีกในอนาคตนะครับ แต่เรื่องสเปคงานประกอบอะไรต่างๆจัดว่าทำได้ดีจอเด็ดมากๆ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ สิบหกต่อสิบ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบกับราคาประมาณแสนต้นๆแบบนี้ ควรจะไปดูก่อนซื้อจริงฮะ